เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาย่อขึ้นบ่ายนะก็ เรียบร้อย รอดอีก มีเห็ดคอกหมูนะพี่น้องเด้อ คอกหมู เฮ้ยบ่แม่นคอกหมู บ่เพชร ฮางหมู ใส่อาหารให้หมูกินครับผมพี่น้อง เฮ้ย ถ้าบ่มีฮาง กินมันก็เหี้ยพี่น้องเอ้ย ให้ น้องทรายตัดให้น้องเอ้ย ของบ่มีเลื่อยตัด จ้างเขาตัด บ่ถึก ครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องฮางหมู หนึ่งฮาง ที่เฮาเอามาเฮ็ดฮางหมูเนี่ยเพราะว่า เฮาสิเทหัวอาหารใส่เศษอาหารใส่ให้หมูกินพี่น้องมันจังบ่ได้สะทราย มันจังบ่ได้เสีย ถ้าบ่มีฮางหมู เอาเทหัวอาหารลงดินหมูก็กินบ่เบิดพี่น้องต้องได้ใส่ฮางนะพี่น้องเด้อ นี่แหละครับวิธีทำฮางหมูง่ายๆพี่น้องเอ้ย ไปแล้วก็ไปตอกกับพี่น้อง ไปพี่น้องไปตอกฮางหมู เอาย้อนเข้านี่แหละพี่น้องเลย คนเข้าน้ำหลังคน ฮึบ เรียบร้อย ตอกไม้ขัดไว้พี่น้อง บ่ขัดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะอย่างเพิ่นหมูที่ดุด ดุดแล้วมันอัน ยากพี่น้องเอ้ย ตอกเกี่ยว ตัวนี้ก่อนพี่น้อง เอ๊บเอ๊บ
เป็นหยังจังเอิบ
โอ้ยแบกไม้ลายพี่น้องเอ้ย แบกไม้ลายเจ็บเอว
คือสิได้ใส่โดนอยู่นะเอิบเอิบนี่นะ ภาษาอีสานวันนี้ คือเอิบเอิบ
เจ็บเอวพี่น้องเอ้ยมันอันนั้นแบกไม้ลาย กินยากระเซ้าอยู่บ่เศร้าครับ กินยาต้มกระเซ้าบ่เศร้า แต่ว่าเวลาเฮ็ดงานกับปวดอีกพี่น้องเอ้ย ตอกไว้พอบ่ให้หมูงัดข้างในบ่ได้ปีนพี่น้อง นั่น พี่น้อง ตอกก่อนพี่น้อง ถ้าตอกตัวนี้อีกตัวนึงพี่น้องเอ้ยกันบ่ให้มันเงื่อนขึ้นแบบนี้ โอเคก่อนพี่น้อง เพื่อบ่ให้หมูงัดนะพี่น้องเด้องัดคืออะไร งัดคือบ่ให้หมูปีนห้างหั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องนี่ หมูก็งัดบ่ขึ้นพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็
เนียนนาถาวรบ่
นี่ครับผมนาหาวอนเลยพี่น้องเลย เรียบร้อยคลิปนี้ก็ขอจบนะครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณ ที่เข้ามาให้กำลังใจบัวหลวงมาแล้วครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย